ฟูอโลนบอสฟูอโลนเนี่ยอะเครือข่ายคุณไหม
เป็นเครือข่ายครับเป็นเครือ
เครือข่ายคุณ
ข่ายเก่าครับ
เครือข่ายเก่า
เอาอย่างนี้บอกเป็นเครือข่าย
เขาเป็นบริษัทรับทำ
ตกลงเมื่อกี้สรุปแล้วคือ
ไม่พี่หนุ่ม
คุณยอมรับไหมว่าคุณมีเครือข่ายคุณมี
ไม่ผมไม่เข้าใจคำว่าที่พี่หนุ่มพูดคำว่าเครือข่ายถ้าพี่หนุ่มพูดคำว่าเครือข่ายมันก็กลายเป็นผมต้องพูดคำว่าเครือข่ายแต่ผมกำลังจะพูดว่าเขาเป็นผู้รับผลิตผม
คือการที่คุณจะกระจายสินค้า
คือยังไง
คุณก็ต้องมีลูกทีมมีเครือข่ายคุณเอาขอกระดานหน่อยเหมือนที่ผมจะอ่ะพีระมิด
พีระมิดคืออะไรฮะ ผมไม่เคยไปอียิปต์
แล้วรู้ได้ว่าอยู่อียิปต์
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเขียนคุณดูให้ดูเข้าใจง่ายๆเลยนี่คือพีระมิดอ่ะนี่คือคุณ เอาแล้วคุณยังไงต่อ
เวลาผมกระจายสินค้าเนี่ยผมจะปักหมุดไปทางนี้นะฮะ
อ้าวคุณปักหมุดไปทางนี้ แม่ทีมคุณล่ะแม่ทีมคุณอาจจะมาตรงนี้ล่ะ
อันนี้คือทำไม่ถูกหลัก เครือข่ายเพราะอันนี้ขวางมากเลย ขวางมากผมก็ต้องกระจายตลาดไปทางอื่นผมต้องมาพื้นที่ใกล้เคียงครับ
อ้าวถ้าอย่างนั้นผมบอกเลยว่าอ้าวผมเข้าล็อก จบ
น่าจะเป็นข้อผิดพลาดลบแล้วเอาอีกสักรอบครับ
วันนี้คุณลุงลงไปแล้ว 250,000วันนี้คุณจะเยียวยาคุณลุงยังไง
ครับ
เอาอย่างนี้ได้ไหมครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์บัญชีไว้คุณลุงแล้วผมขอเครดิตคุณลุงมาก่อนแล้วเดี๋ยวผมโอนให้คุณลุง
นี่มึงจะเอากูอีกให้คุณลุงทิ้งบัญชีให้คุณไม่ใช่ลุงคุณทิ้งบัญชีให้ลุงเขา
ตอนนี้ผมก็โอนให้ผู้เสียหายไปหลายๆท่านแล้วแต่ว่าตอนนี้ผมก็สิ้นเนื้อประดาตัวจริงๆผมไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้จริงว่าสินค้าเราบางทีมันไม่ได้คุณภาพอย่างล่าสุดเมื่อวานนี้มีคนเข้ามาแท็กข้อความใน Facebook ผมบอกว่ามึงจะเอามาให้แมงมุมใส่เหรอผมก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไรผมก็เลยเข้าไปในข้อความครับผมเห็นรูปของผู้เสียหายผมถึงทราบว่า
คือ
เสื้อตัวนั้นมี9แขนครับ มันอาจจะหลุด QC ได้ฮะบางที
ใครก็ทำมาเสื้อก้าวแขน
ก็ไม่ทราบว่าทางโรงงานน่าจะทำมาผิด
ตั๊กเดี๋ยวยังไงก็ไปกับทนายแล้วก็ไปสคส
ขอบคุณครับ
นะไปที่สคส
ทำไมจะไปส่งอะไรให้ใครแล้วสคส
ไปที่นั่นเขารับร้องเรียนเดี๋ยวคุณมีศูนย์เยียวยานะ ไปที่
ที่ไหนที่คืออะไร
คือเนี่ยเขาจะได้ไปร้องเรียนไงว่าเขาจะคุยทดแทนหรือบรรเทาอะไรให้เขาได้ นะฮะ
ครับ
ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรคุณบอสแจ๊สหรอกนะฮะแต่ว่าคุณแม่ขายอะไรคุณแจงอะไรเนี่ย
อ๋อคือเขาเป็นคนแนะนำอันนี้เขาเป็นคนแนะนำเลย
ครับ
คือเขาก็เป็นคนดูแลเรื่องคอร์ส
ไม่ใช่แนะนำผมไปซื้อเสื้อใน JFPKK เดียวนะแนะนำผมไปซื้อประกันสุขภาพเพื่อนเขาด้วย
โอ้โหนี่คือแบบนี่เครือข่ายใหญ่เลย
แต่ประกันผมชอบ
ชอบไหม
ชอบ
แล้วเสื้อ
เสื้อไม่ชอบ เสื้อไม่ชอบ
อีกคำถามเดียวอย่าหาผมอย่างนี้เลยนะถ้าใครคิดว่าคุณเป็นผู้เสียหายคุณไปร้องเรียนได้ที่
สยามสแควร์ซอย3ชั้น2ข้างล่างเป็นร้านสูทเดินอ้อมเข้าหลังร้าน
เหมือนทำเพื่อมาโปรโมทร้านนี้เหี้ยนี่เขาเนี่ย
อีกคำถามเดียวเลยอย่าหาผมอย่างนี้
โอ้โหนี่
รถใหม่คุณเนี่ยจะปล่อยให้ลูกชิงคุณอีกไหมเนี่ยรถใหม่คุณเนี่ยมันเป็นรถอะไรเนี่ย
มันเป็นเสื้อกีฬาเสื้อบอลนะ
เปิดได้ไหม
ให้ผมแกะเองมาผมจะมีความสุขกว่านะถ้าแกะเลยผมจะไม่เซอร์ไพรส์
อ่ะ ขอบคุณมากนะฮะวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณบอสแจ๊สถามอีกครั้งหนึ่ง ทำไมคิดอะไรถึงกล้ามา
ก็ต้องมาอยู่แล้วครับ มันก็ต้องมาอยู่แล้วเพราะผมไม่รู้ผมสู้อยู่กับอะไร
คุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับผู้เสียหายและเป็นกำลังใจให้กับบอสแจ๊สในการเดินหน้าทำธุรกิจ
ครับ
คุณมั่นใจว่าคุณจะขายต่อ
ครับแล้วผมก็ขอร้องด้วยผมอยากขอร้องทีมงานพี่หนุ่มนะ
ว่า
ว่าจะเล่นอะไรให้มันเผื่อสักอาทิตย์หนึ่งหรือว่า อะไรได้ไหมฮะมันเหมือนคนตื่นทำนะเล่นอยู่ก็เล่นเลยฮะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปแกะอะไรตอนไหนที่ผมร้องไห้4 รอบแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมนะฮะสรุปสุดท้ายนี่คุณขายตรงไหมอ่ะผมให้คุณพูดแล้วจบรายการเลย
ผมขายตรงฮะตรงสยามซอย3ชั้น2ข้างล่างเป็นร้านสูทเดินอ้อมเข้าหลังร้าน
โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคุณลงขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
นึกจะเล่นก็เล่นไอ้สัส